ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าผมจะพูดข้อนี้ นะครับเรื่องคนยกเก้าอี้ เพื่อให้เขามาประชุม มีคนถามว่าคุยยังไงเข้ามาประชุม ผมจะคุยเรื่องนี้ครับเรื่องการยกเก้าอี้ สมมตินะครับวันนี้นะ เรามีเกมยังไงยกเก้าอี้เนี่ยนะยกเก้าอี้เนี่ยผมยกเก้าอี้อย่างเงี้ยนะเอาที่บ้านเขา ยกไปไว้ที่หน้าประตูเนี่ยนะครับ สายี่สิบตัว ยี่สิบตัวอ่าสามสิบตัว สามสิบตัวเอาดูกับปริมาณให้มันพอดีนะอย่าให้มันง่ายให้มันยากเกินไป สามสิบตัว ให้เสร็จภายใน สองนาที หนึ่งนาทีพอ ยี่สิบอ่ะกี่กี่ตัวนะ สามสิบตัวกูพูดงงเอง <laughs> นะ สามสิบตัวให้เสร็จภายในสองนาที ถ้าทำได้ รับไปเลยสิบล้าน เล่นไหม ใครเล่นบ้าง อ่าแน่นี่ ถ้าขาดไปแม้แต่วินาทีเดียว ต้องจ่ายห้าล้าน เล่นไหม อืมอืม อืมเอ้าไม่อยากได้สิบล้านเหรอ ไม่อยากได้เหรอเอาทำไมไม่เล่นอ่ะ กลัวเสีย กลัวเสียห้าล้านมันเยอะเกินยกไปพอหมดแรงเนี่ยตัวที่สิบตายพอดีมันต้องยี่สิบตัวถูกไหมฮะ เชื่อไหมฮะหลายคนบอกไม่เล่นครับ สิบล้านไม่อยากได้เหรออยากได้ทุกคนครับแต่กลัวเสียห้าล้านมากกว่า โอเคคุณไม่พร้อมไปนั่งรอ คนต่อไปมา เป็นเด็กกระพ้องกระต้องกระแดงนะครับอายุประมาณสักสิบเอ็ดสิบสองมีอะไรครับนี่เงื่อนไขไปเงี้ยโอเคได้ครับผมทำครับแล้วก็หยิบปั๊บซ้อนแขนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปึ๊บวิ่งไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งปึ๊บปึ๊บวิ่งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบรอบ ครบสามสามสิบตัว ปึ๊บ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 จับเวลา หนึ่งนาที จบเฮ้ยเก้าอี้มันเบากว่าที่คิดว่ะตึ๊ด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 ปึ๊บปึ๊บเห็นกับตาเลยตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งนาทีเสร็จ และเราเงื่อนไขของเราคือสองนาที ถ้าเราแข็งแรงกว่า เห็นอย่างนี้ถ้าเขาถามใหม่เล่นไหม เล่นไหม อ้าว ไม่กลัวเสียดายห้าล้านแล้วเหรอ ทำไมไม่เสียทำไมไม่กลัวเพราะเรา เห็นแล้ว ไอ้เด็กตัวนี้นะผอมกว่าเราอีกแรงมันน้อยกว่าเราอีกอ๋อมันทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ โอเคถ้าเราทำแบบเดียวกันเนี่ยนะรับรองใช้เวลาสั้นกว่าหนึ่งนาทีแน่ๆเพราะฉะนั้นสองนาทีลืมไม่ได้เลย ไม่เสียดายไม่กลัวจะเสียห้าล้านแล้ว มุ่งมั่นเลยสิบล้านได้แน่นอน มันเหมือนกันครับ ถ้าวันนี้เราเอาความคิดของเราในเบื้องต้นเป็นตัววัดว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ เราไม่ทำแน่นอนเพราะเราคิดจะเสีย แต่ถ้าเรามาได้เห็นวิธีการหรือแนวทางว่าเขาทำยังไง จากยากก็เป็นง่ายได้ เพราะการมาที่ประชุมนะครับเหมือนกันครับ ไม่ใช่คิดอยู่บ้าน ถ้าเรานั่งคิดอยู่บ้านว่ามันทำยังไง ร้อยละร้อยคิดยังไงก็ตามเราก็ไม่อยากทำเพราะรู้สึกว่าเสียดายห้าล้าน แต่ถ้าเราเห็นกับตาว่าเขาทำยังไงมันง่ายขึ้นไหมครับ มันง่ายขึ้นไหมครับ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ให้เป็นแง่คิดมุมมองกับเขา